มนุษย์5ประเภท มนุษย์มาจากคำว่ามนะ หรือมโน แปลว่าใจ ผสมกับคำว่า อุสสะ แปลว่าสูง เมื่อรวมกันก็คือใจสูง 1. มนุสสเนรยิโก มนุษย์สัตว์นรก มีใจที่โหดร้ายหยาบคาย ไม่มีศีลธรรม ไร้ความเมตตา 2. มนุษย์สเปโต คือมนุษย์เปรต มีความโลภไม่รู้จักพอ เอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน 3. มนุษย์สติรฉาโน คือมนุษย์เดรัจฉาน ขวางศีลหมิ่นธรรม มีโมหะคือหลง ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักบาปบุญ เนรคุณอกตัญญู ไม่มีศีล ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ลักเล็กขโมยน้อย มั่วกามา วาจาหยาบ เสพสุราของมึนเมา สิ่งเสพติด 4. มนุษย์ภูโต คือเป็นมนุษย์ทั้งกายและใจ มีคุณธรรม รักษาศีลห้าอย่างมั่นคง มีความซื่อสัตย์สุจริต ศีลแปลว่าเศียร คือหัว ถ้าขาดศีลก็เหมือนคนที่ขาดหัวหรือหัวขาด 5. มนุษย์เทโว คือมนุษย์เทวดา นอกจากมีศีลห้ามั่นคงแล้ว ยังหมั่นทำบุญให้ทาน ฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์ มีความละอายต่อบาป มีจิตใจสูงสุดดุจเทวดา เลี้ยงดูพ่อแม่ กตัญญูรู้บุญคุณคน อ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ ไม่พูดจาส่อเสียด ไม่เพ้อเจ้อ ไม่โกรธง่าย มีใจเมตตา